สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ออกโรงเตือนสติโน้ตป๋าเทพ ออกปากลั่นเตือนโน๊ต อุดม หลังมีประเด็นร้อนกลางโซเชียลกับคำพูดประโยคเด็ดในเดี่ยว 13 ซึ่งเรียกได้ว่ายังคงเป็นอีกหนึ่งประเด็นดราม่า ที่มีกันมาอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวครับสำหรับเวทีทอล์กโชว์ชื่อดังกับนักแสดงหนุ่มชาวไทยอย่างเดี่ยว 13 ของโน้ต อุดมแต้พานิช ซึ่งทางด้านโน้ต อุดมนั้นก็ได้สร้างปรากฏการณ์ไว้บนเวทีกับคำพูดวลีเด็ดจนกลายเป็นที่โด่งดังบนโลกโซเชียล ขณะที่ล่าสุดนั้นทางด้านป๋าเทพ เทพโพงาม หลังจากที่ได้ดูเดี่ยว 13 ก็ได้ออกมาไลฟ์สดผ่านทางโซเชียลส่วนตัว และได้ออกมาพูดถึงโน้ต อุดม โดยมีใจความส่วนหนึ่ง ป๋าเทพได้เผยว่า เล่าให้โน้ต อุดมแต้ มันพูดอะไรของมันก็ไม่รู้ เมื่อก่อนผมก็ดีนะ มันก็ปั้นรูปอะไรให้เราในตอนนั้น เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นคนอย่างนี้ การศึกษาความรู้มันช่วยอะไรไม่ได้จริงๆ คือโน้ตพูดอะไรออกมา มันเหมือนกับไม่มีความคิดเลยเหรอ มีความรู้ขนาดนั้นแล้ว การที่เราจะพูดอะไรออกไป มันไม่ใช่ไง ไปติเขาไปว่าเขา ถามว่าทำอะไรได้ดีกว่าเขาไหม ไปพูดอะไรกับเขาอย่างนั้น ไปติเขาไปว่าเขา คุณทำอะไร ได้ดีกว่าผู้นำเขาบ้างไหม ต้องพูดในสิ่งที่ดีบ้างอะไรบ้าง ไม่คิดว่าคุณจะเป็นแบบนี้ มันไม่ใช่แล้ว เรากำลังดีๆอยู่ จะพลอยให้เราเสียไปด้วย ซึ่งต้องเอาความจริงมาพูด เราเป็นนักแสดงหรืออะไรก็แล้วแต่ เราอย่ามีเล่ห์อย่ามีเหลี่ยม ไม่ใช่มาเอาใจคนบางคนเพื่อผลประโยชน์อะไรของตัวคุณเอง รู้เลยว่าผลประโยชน์ของคุณมันถึงกล้าพูดแบบนี้ คิดได้แค่นี้เหรอ ผมจบป.4 นะ ผมว่าคุณคิดผิด คุณพลาดแล้ว จะบอกให้ คุณไม่เห็นเหรอครับ ว่าเขาทำอะไรเยอะแยะซะไปหมด ประโยชน์ของคุณทำให้คุณลืมตัว คุณผมเยอะ ซึ่งการพูดของคุณต่ำกว่าผมอีกเหรอ คำว่ารปภ.คุณไม่สมควร เขาผิดอะไรมากมาย คุณถึงไปว่าขนาดนั้น ผมเคยชอบคุณนะ แต่คุณมาพูดแบบนี้ไม่ถูกต้อง ซึ่งต้องดูว่ามันจริงหรือเปล่า มีคนเขาชอบคุณเยอะนะ แต่มาพูดแบบนี้อ่อนใจเลยในสถานการณ์แบบนี้ ขอขอบคุณข่าวจากไทยนิวส์รูมครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ